วันนี้นักข่าวจีนบุกมาไทยนะพี่น้องรู้เปล่าครับพี่เจ๊มะนะครับขอบคุณมากครับสำหรับสติกเกอร์ของขวัญนะครับ วันนี้สำนักข่าวจีน สำนักข่าวจีนขนคนมาทำข่าวอยู่ที่เมืองไทย เขาขนแล้วเขาขนกองทัพสื่อเขามาเลยแล้วไม่ได้มาที่เขมรนะมาที่ไทย ผมเลยนั่งกรรมฐานไปดูที่ว่าทำไมนักข่าวจีนกลุ่มนี้ทำไมแม่งไม่เข้าเขมรทำไมแม่งมาเข้าไทยนั่งแล้วคิดหนอคิดหนอกูคิดเลยแป๊บเดียวกูคิดออกเลยบอกไปเขมรหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ยไทยกำลังทิ้งระเบิดมันเลยสัตว์ขืนไปอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวก็โดนลูกหลงไงจริงไหมก็มาไทยปลอดภัยกว่า เรารอดตายจากต่างสื่อต่างชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสำนักข่าวอาจาซีร่า สำนักข่าวนี้เป็นสำนักข่าวระดับโลกกำลังสัมภาษณ์ทหารเราอยู่ดีๆเหี้ยทหารจับหัวกดพื้นเลยไอ้นักข่าวบอกกดทำเหี้ยอะไรสักพักบึ้ม ไอ้อาจารย์ศิลาบอกเย็ดไปเอ้ยแม่งมาแล้วแม่งมาเป็นชุดเลยกล้องแม่งถ่าย บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดยิงมาเป็นชุดๆเลย ทหารถามนักข่าวว่ามึงเห็นแล้วหรือยังบอก yes ไอไม่ได้ตาบอด แล้วมันก็กลับไปเขียนข่าวไปรายงานข่าวที่สำนักข่าวอาจารย์ศิลา ปรากฏว่าต่างชาติแม่งดูแล้วบอกโอ้โหเขมรนี่เหี้ยน่าดูเลยนะเนี่ยไอสัตว์มันยิงมั่วกันมาเลยนี่ว่า ยกเว้นอยู่สองสามประเทศเท่านั้นกราบขอบพระคุณครับพี่น้องที่โดเนทมาเต็มจำนวนนะครับขอบพระคุณมากครับผมก็จะได้ชื่นใจการไลฟ์สดจะได้คล่องตัว <laughs> นะครับ ปรากฏว่าวันนี้สำนักข่าวจีนแม่งมาที่เมืองไทย เขมรแม่งพูดไม่ออกเลย ปกติแล้ว เนี่ยหลีจงอี้มาเหยียบเมืองไทยแป๊บเดียวมันเขียนข่าวออกไปหมดเลย มันบอกว่าสั่งเมืองไทยห้ามยิงเขมรให้ลดจำนวนปริมาณการยิงลงหรือห้ามยิงจนกระทั่งวันนี้สื่อจีนออกมาเป็นไงครับขแมรถามเงียบไม่กล้าพูด สุดท้ายท้ายที่สุดนะครับ ก็มีรายงานข่าวออกมาว่า ทางการจีนเนี่ยเขาส่งมาให้ทำข่าว เพราะเนื่องจากว่าประชาชนจีนเนี่ยนะครับส่งแรงเชียร์นะครับทำทำในโซเชียลส่งแรงเชียร์ในโซเชียลว่า ประเทศไทยแม่งถล่ม call center จนพังจนวันนี้คนจีนบอกเรานอนหลับแล้วแต่คนจีนนอนหลับก็จริงแต่คนไทยนอนไม่หลับ ถามว่าคนไทยยังโดน call center โทรมาอยู่ไหมไม่มีแล้วแล้วทำไมถึงนอนไม่หลับบอกเอาก็ทำบัตรธนาคารเอ่ยไฟแนนซ์เอ่ยไอ้พวกผ่อนบ้านผ่อนรถตอนนี้เจ้าหนี้แม่งไอ้เหี้ยโทรทวงกันหมดไล่สัตว์ เขาเรียกว่าหนีเสือป่าจระเข้จริงไหมครับ ฉะนั้นการจัดการเขมรตอนนี้เรามีพี่ใหญ่อย่างจีน แล้ววันนี้เนี่ยนะครับจะมีวันนี้วันนี้ก็มีข่าวดีด้วยเรื่องของการทำ เอฟ ที เอ กับจีนทำทำ เอฟ ที เอ ใหม่จะมีการตกลงทำ เอฟ ที เอ กันใหม่ ไทยจะได้ประโยชน์จากจีนขึ้นมาไม่มากก็น้อย อย่างน้อยก็ไม่เสียเปรียบจีนแล้วอย่างน้อยก็ขอบคุณรัฐบาลคุณอนุทินกันแล้วกันนะที่อย่างน้อยได้เจรจาขอบคุณคุณสจีรัฐมนตรีสจีมากนะที่คุณจะเตรียมเตรียมที่จะปรับ เอฟ ที เอ ให้ไทยได้ได้ประโยชน์จากการค้ากับจีนบ้างก็ขอบคุณมากนะครับส่วนใครจะรักคุณอนุทินจะชอบพรรคไหนใครจะชอบพลเอกรังสีใครจะชอบคุณอภิสิทธิ์ใครจะชอบหัวหน้าเทงใครจะชอบพี่ธรรมใครจะชอบใครก็ไปเลือกกันเอาแต่กูไม่เลือกใครนะฮะกูไม่เลือกใคร แต่ไม่แน่ ไม่แน่ผมอาจจะเปลี่ยนใจ ผมอาจจะเปลี่ยนใจไปเลือกพรรคภูมิใจไทยก็ได้ ผมอาจจะเลือกพรรคภูมิใจไทยเลือกแต่ผมจะเลือกทั้งคู่นะถ้าจะเลือกคือเลือกทั้งคนทั้งพรรค นะครับแต่ถ้าไม่เลือกคือไม่เลือกเลยแต่ผมจะดูว่าพรรคการเมืองไหนที่ทำตามมติสวรรค์คือขอเสียงของประชาชนผมก็จะเทใจไปให้พรรคนั้น นะครับไอ้ส่วนพรรคทำรถไฟยี่สิบบาทไอ้ไอ้บ้าบอคอแตกนั่นกูไม่ไปเลือกแม่งหรอกนะครับ ดังนั้นนอกจากเราจะทำลายแล้วนี่นะครับล่าสุดมีข่าวออกมาจากทางกองทัพว่า อันนี้จากปากจากปากรองผู้บัญชาการทหาร หน่วยหนึ่งก็แล้วกัน เขาบอกว่าถ้ายี่สิบเจ็ดนี้แม่งมึงไม่จบกูเดี๋ยวกูปิดจบให้ เพราะว่าเขารู้แล้วว่าตรงไหนยังจะมีที่อีกบางที่ที่สะสมอยู่ และเขาเตรียมตัวที่จะไปทำลายแต่วันนี้มันอยู่ในช่วงเจรจาเขายังไม่ทำลาย นะครับยังมีการยิงกันอยู่เราก็ยิงสวนด้วยปืนใหญ่อะไรของเราปืนคอของเรายังมีการยิงสวนกันอยู่แต่การทิ้งระเบิดจะหยุดไว้ก่อนรอวันที่ยี่สิบเจ็ดถ้ายี่สิบเจ็ดมึงไม่เซ็นมึงยังลีลาอยู่มึงไม่ยอมรับก็เรียบร้อยเลยทีนี้ นะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปกวาดให้เฮี้ยนเตียนเลยนี่จริงเท็จยังไงผมไม่ไม่ทราบแต่ว่าได้ยินมาจากปากรองผู้บัญชาการทหารหน่วยหนึ่งก็แล้วกัน กองทัพหนึ่ง รองผู้บัญชาการกองทัพหนึ่งก็แล้วกันเขาว่ายี่สิบเจ็ดนี้จะเป็นตัวตัดสินแล้วว่ากูแล้วเขาบอกว่ายี่สิบเจ็ดนี้จะเปิดเต็มระบบนะฮะไม่มีแบบกักกักกันกันไม่มีเขาบอกว่าพอละหลายวันละเราต้องรีบจบละ ไอ้ที่รีบจบนี่ไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ากระสุนเราหมดงบประมาณเราหมดไม่ใช่นะ คือยิงมาเบื่อแล้ว นี่ขนาดไปทิ้งระเบิดวันแรกๆก็โยนทิ้งกันธรรมดาไอ้เหี้ยทุกวันนี้กองทัพอากาศแม่งส่งนักบินขึ้นไปตีลังกาทิ้งระเบิดอ่ะคุณคิดดูเขาต้องเล่นท่ายากอ่ะ อย่างนี้ต้องสิบคะแนนเต็มนะสำหรับโอลิมปิกการทิ้งระเบิดแบบหงายหลังหงายหงายหงายท้องทิ้งระเบิดแม่งมึงฝีมือจริงๆ กูไหว้เลยเอ้ามึงเก่งชิบหายเลยอ่ะจริงนะครับ หลังจากยี่สิบเจ็ดนี้มีการจะถล่มยับกันจริงๆถ้าเป็นไปตามนั้น ยังทราบข่าวมาอีกบางอย่างว่า พี่ทีไทเกอร์สวัสดีนะครับพี่วิชาพี่วิชาสวัสดีนะฮะ ยังทราบข่าวว่า ด่านคงจะต้องปิดถาวรกันไปเลย ปิดถาวรไปเลย ฉะนั้นการที่การที่รัฐบาลจะบอกว่าปิดด่านถาวรไปเลยฝากดูพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดนด้วย นะครับอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์แล้วก็บุรีรัมย์ อย่างที่ผมบอกจัดหางานให้เขาหานักวิชาการลงพื้นที่จัดการให้เขาและกำแพงต้องรีบทำไม่มีอะไรบอกกันจอมพลังถ้าเกิดสมมติงบต้องรอต้องรองบกลางมาต้องใช้เวลาชี้แจงงบประมาณกับกรรมาธิการ ให้คุณกันจอมพลังไปเป็นตัวเปิดก่อนนะครับไม่ต้องรอนักสิทธิมนุษยชนนะไม่ต้องรอ อย่างคุณอังคณานีละไพจิตรสุนัยพวกนี้ไม่ต้องรอคนพวกนี้ ไม่ออกมาแน่นอน เขาทิ้งระเบิดจนข้างขาขาดเสียชีวิตเพิ่มไปอีกหนึ่งวันนี้นักสิทธิมนุษยชนยังนั่งนะยังนั่งเล่นเจียวเล่นหอยอยู่เลย คุณไม่ต้องไปถามหาไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้มันคือธาตุอากาศ เขมรบาดเจ็บเมื่อไหร่มันถึงมาก็ขนาดคุณกันจอมพลังตอนนั้นไปเปิดเสียงผีเสียงเพลงอ่ะ อ๋อ ไม่ได้ค่ะ นะคะอันนี้เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นร้ายแรง ร้ายแรงตรงไหนครับเปิดผีค่ะเอาเปิดผีเป็นไงอ่ะนอนไม่หลับไงคะเอาแล้วทำไมนอนไม่หลับเป็นไงก็ก็ละเมิดไงคะ แล้วที่คนไทยขาขาดทหารเสียชีวิตประชาชนเสียชีวิตอ่ะอ๋อนั่นตอนนั้นฉันยังนอนอยู่ฉันไม่รู้เรื่องเอ๊ะมันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นด้วยจริงๆเหรอตายตายฉันคิดว่าเขาฉันคิดว่าเป็น fake news fake พ่อมึงอ่ะ นี่วันนี้ยิงกันตายห่าสมรภูมิเนินสามห้าศูนย์จ่าเริงพลทหาร อ่าอะไรอนุพักษ์อะไรนั่นน่ะเสียชีวิตอ่ะ มึงยังบอกเป็น fake news อีกเหรอ มึงยังไม่ตื่นอีกเหรอ พวกมึงนี่อยู่จริงๆมึงไม่น่ามาเกิดเป็นคนไทยอ่ะอันนี้ความคิดนะไม่ใช่เป็นการไปบูลลี่นักสิทธิอะไรเพราะไอ้นักสิทธิพวกนี้ก็คุณก็รู้อยู่ที่มาที่ไปของไอ้คนกลุ่มนี้ ว่ามันส้นตีนขนาดไหน วันๆมันทำอะไรก็เหมือนกับไอ้นักข่าวบางคนนะไปเขียนข่าวบอกอุ้ยไปทำลายรูปปั้นเทเทวโลกเทวรูปเทวรูปควยอะไรไอ้ตรงนั้นน่ะมันฐานที่ตั้งทหารไอ้สัตว์ไอ้เทวรูปมันมีกันทั้งทุกที่แหละเย็ดมากนะของเอาง่ายๆนะเอาเนี่ยอย่างกระทรวงการคลังอ่ะ ก็มีเทวรูปเหมือนกันแต่มีหนวด ออกแนวลายไทย เออมึงไปดูกระทรวงเกษตรสหกรณ์ที่มึงไปดูขนส่งทางบกนี่รามกงรามเกียรติ์เต็มไปหมดเลย ไอ้นั่นเขาเรียกว่าตาสัญลักษณ์หน่วยทหารตาสัญลักษณ์หน่วยราชการ ถ้าตรงนั้นมันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี่ไอ้บังนี่กูก็เตือนมึงเหมือนกันนะไอ้อินเดียเนี่ยไอ้บังมึงงดแดกโรตีบ้างมัตตบงมัตตบะมึงก็เบาๆลงบ้างหันมาแดกข้าวแดกก๋วยเตี๋ยวก็ได้ไอ้เหี้ยจริงไหมนี่เป็นไงไอ้สัตว์แล้วเวลาทำกับข้าวนี่อย่าใช้แป้งทำอย่างนี้ไม่เอาเวลามีแป้งชงนมหนูนี่วิ่งกันนี่หนูเป็นเพื่อนมึงมึงคิดว่ามึงเป็นพระพิฆเนศเหรอ มึงคิดว่ามึงเป็นพระพิฆเนศเหรอไอ้เหี้ย ยัดแม่แม่ไอ้เหี้ยลงทงลงทานหนูนี่วิ่งกันได้สนุกเลยไอ้สัตว์พอเวลาวันหญิงม่ายเป็นไงจะแดกข้าวในโรงทานทีเป็นไงต้องเทใส่พื้นมือหยิบหยิบกิน มึงเลิกทำตัวอย่างนี้ ไอ้นั่นน่ะมันสถานที่ตั้งหน่วยทหารแล้วมันเป็นสัญลักษณ์ของหน่วยทหารเขาก็ต้องทำลายไอ้สัตว์จริงไหม ต่อให้แม่งเอารูปพระศิวะขึ้นมาตั้งตรงนั้นนะไอ้เหี้ยถ้ามันเป็นที่ตั้งหน่วยทหารก็ต้องทำลาย ไอ้อย่างเงี้ยมันไม่ผิด มึงก็เลิกเลิกแดกโรตีได้แล้วไอ้เหี้ยแม่งถ้าแดกแล้วไม่ไม่ฉลาดขึ้นก็อย่าไปแดกมันเชื่อกูเถอะ จริงไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการปิดด่านเขมรขอให้ปิดถาวรเลย ปิดถาวรไปเลยไม่ต้องไปสนใจอย่าไปแคร์มันจะแดกเหี้ยอะไรก็เรื่องมันมันจะอยู่มันจะตายก็เรื่องของมัน จริงไหมครับ ขนาดขอหยุดยิงยังอ้างว่าเป็นหนังสือปลอมคุณคิดเอาอะนะพอเป็นหนังสือปลอมแต่มึงเสือกส่งคนมาประชุม จริงไหมครับ <coughs> นะฉะนั้นมึงอย่าหวังเลยนะครับว่าชาตินี้เนี่ยประเทศไทยก็จะอ่อนให้มึงอีกต่อไปนะพี่ เอ่อพี่เอ่อ ลุดลุดดีบุญส่งนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับสติกเกอร์ของขวัญนะครับ นะฮะ อืม จริงไหมครับเออ และที่สำคัญ ถ้ามึงลงนามแล้ว วันนี้แหละครับ เอ โอ ที ของเราเนี่ยแหละ เอ โอ ที จากมาเลเซียเนี่ย จะเป็นตัวที่จะต้องบังคับให้เขมรคือพูดง่ายๆว่าถ้าเขมรยอมลงนามเก็บกู้วัตถุระเบิดที่นี้ เอ โอ ที กับเรากับเขมรเนี่ยจะต้องไปทำงานร่วมกัน มึงไปเก็บของมึง เอ โอ ที กูตามไปและ เอ โอ ที ก็จะมีของคนไทยผสมไปอยู่ด้วยไปอยู่ในพื้นที่เขมรมึงเชื่อกูเถอะไม่กล้าเดินหรอกแม่งเถียงกันเดินที่เดินที่เอาแต่มึงไม่เดินมึงเดินก่อนดิเอาก็เย็ดแม่มึงคนวางอ่ะเพราะกูจำไม่ได้ตรงไหนมันมันเปลี่ยนไปหมดแล้วอ่ะแต่ก่อนกูก็ปักธูปอยู่ตรงนี้อันนึงเป็นสัญลักษณ์อ่ะแล้วตรงนี้ลมมันพัดหายไปแล้วแล้วจะเดินยังไงไม่รู้เนี่ยเอา เอ โอ ที เดินไหมล่ะ เอ โอ ที บอกเดินหาพ่อมึงเหรอ มึงเองวางเองมึงยังจำไม่ได้เลยแล้วมึงให้กูเดินทำเหี้ยอะไร จริงไหมครับส่วนเป็นไงส่วนทางฝั่งไทยเป็นไง เดินผิวปากสบายเลยเพราะเราเก็บกันไปเกือบหมดแล้ว แต่ฝั่งของเขมรนี่ยืนชี้กันอยู่อย่างเดียวแล้วแล้วผลักกันด้วยแล้วผลักกันพอผลักเสร็จไอ้เฮียนั่นก้าวขาไปเหยียบ บึ้ม ขาขาด เห็นหรือยัง เห็นแล้วหรือยัง ทำไมเขมรมันถึงไม่ยอมร่วมมือกับเราเพราะมันวางจนมันจำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างไง นะครับพี่ยูเซอร์ขอบคุณนะครับของขวัญสำหรับคริสต์มาสนะครับขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับ ขอบคุณนะครับ อืม จริงไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยหลังยี่สิบเจ็ดนี้ถ้าจะถล่มกันให้ยับก็เอากันให้เต็มที่ เอากันให้สนุกสนานไปเลยไม่ต้องกลัวต่างชาติ ไม่ต้องกลัว อย่างอังกฤษเนี่ยที่มีข่าวออกมาว่าอังกฤษเนี่ยออกมาเตือนประเทศไทยว่าอย่ารังแกประเทศที่เล็กกว่า ให้ใช้ความอดทน มึงต้องพี่หนุ่มบางแควันดีนะครับนะฮะมึงต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะอังกฤษ มึงลองไปถามอีนางมาร์กาเร็ตแทชเชอร์ดู มึงลองไปถามอีนางตัวนี้ดูอีนางมาร์กาเร็ตแทชเชอร์ ไอ้ที่ได้รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเนี่ยไปซื้อมาเท่าไหร่ สมัยอีนางมาร์กาเร็ตเนี่ย ก่อนหน้าอีนางมาร์กาเร็ตก็ใครก็ไม่รู้แหละ มึงไปล่อไปล่อพม่ามาจนทุกวันนี้พม่าแม่งยังสู้กันไม่หยุดเลย นะมึงไปสร้างตาบาปไว้ที่ประเทศพม่ามึงไปมึงไปสร้างตาบาปไว้ที่อะไรเยรูซาเล็ม มึงไปเล่นซะพม่าเละเทะแล้วมึงก็อยู่ไม่ได้มึงต้องหนีกลับประเทศในระหว่างที่มึงเดินเรือกลับประเทศมึงเสือกไปเจออิสราเอลพอดีเลยบอกหรอ ยิว เออเพื่อนทางนี้ว่างอยู่เนี่ยกู mark ไว้มึงแล้วไอ้พวกยิวกำลังหนีตายอยู่ก็บอกไปพื้นที่ดินแดนแห่งพันธสัญญา ทีแรกกูก็คิดว่าพระเยซูอยู่ตรงนั้น ทีแรกกูก็คิดว่าไอ้พื้นที่นี้พระเยซูทรงประทานให้ เปล่าเลยถ้าเป็นดินแดนพระเยซูประทานให้มันก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ทีนี้อังกฤษแม่งเสือกไปขีดเส้นให้ไว้เรียบร้อยเลยไอ้ไอ้ชาวยิวก็ไปอยู่อยู่ไปอยู่มาไอ้นี่ก็คนมันน้อยไงว่างไม่ได้แล้วว่างผิวปากอย่างเดียวสแวักแก๊กอย่างเดียวเลยเสร็จเรียบร้อยคนแม่งอยู่เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น ไอ้อิสราเอลบอกเฮ้ย พี่มิสเตอร์มันไม่มีที่อื่นอีกแล้วถ้าบนของบนเขาก็เอานะเขาบอกอ๋อเอาตรงเนี้ยเดี๋ยวกูไปคุยให้แสดงความเป็นขาใหญ่เดินไปคุยกับปาเลสไตน์บอกฮัลโหล ไอ้ตรงเนี้ยขยับไปอีกสักสองร้อยกิโลได้ไหมเพราะว่า อิสราเอลเขาอยู่ไม่ได้เขาแน่น ไอ้คนอิสราเอลบอกไอ้เหี้ยที่มึงอยู่ทุกวันนี้ก็บ้านกูทั้งนั้นเลยเนี่ยแล้วกูต้องหนีมาอยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วที่มึงจะให้กูหนีไปอีกเหรอไอ้ไอ้ปาเลสไตน์มันก็ไม่ยอม นะครับรู้สึกผู้นำคนเก่าชื่อนายยัสเซอร์อาราฟัตหรืออะไรนั่นแหละ โอ้ยนั่นก็สู้ตายเหมือนกันนะครับ ไอ้นายยัสเซอร์อาราฟัตเนี่ย ถ้าที่ผมจะผมจำไม่ผิดนะ อังกฤษมันไปสร้างปัญหาไว้ตรงนั้นแล้วปรากฏว่ายัสเซอร์อาราฟัตก็รบกับนี่ครับเบนจามินเนทันยาฮูตอนนี้ยังหนุ่มๆอยู่เลย ยิงกันมาแทบเป็นแทบตายจนอังกฤษบอกโอ้โหเฮียแม่งเกินเหนือความควบคุมว่ากูอยู่ไม่ได้ละอังกฤษก็ใช้สันดานเดิมทิ้งแม่งเลยแล้วกูก็กลับบ้าน แล้ววันนี้มึงยังจะมีหน้ามาทำตัวเป็นคนดีอีกเหรอ วันนี้อังกฤษมึงจะเป็นผู้ดีอังกฤษอีกเหรอมึงจะทำตัวมึงลองไปปลุกผียัสเซอร์อาราฟัตเนี่ยมันจะขึ้นมาชี้หน้าด่าอีนางมาร์กาเร็ตแทชเชอร์บอกอีดอนทอนอีช้างลากซุง อีเหี้ยมเกียมเพราะมึงต่างหากและประเทศมึงก็สึกทำให้ประเทศกูต้องไปทะเลาะกับเขาแล้วทุกวันนี้แม่งก็ฆ่ากันไม่หยุดพออเมริกาเห็นจังหวะได้บอกอืมหนมหวานเลยสบายเลยปะไม่มีใครหนับหนุนงั้น จ่าเอง แล้วที่แม่งสังหารโหดหนักสุดฆ่าคนเยอะสุดก็สมัยจ่าทำนี่แหละครับ ไอ้จ่าทำเนี่ยแม่งเป็นคนละ พอหรือยังไม่พอพี่เติมให้นะ อย่างยูเครนน่ะ ยูเครนรบกับรัสเซียเนี่ย ทำแม่งบอกเอ้ยต้องหยุดยิงกูไม่สนับสนุนแต่เป็นไง ข้างหลังเป็นไงครับแม่งเอาอาวุธสงครามฝากญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นบอกกูขับเรือพาหาปลา ขับเรือหาปลาจนถึงหน้าน้ำยูเครนบอกรีบเอาลงเลยเหี้ยเดี๋ยวโลกมันเห็น ไอ้ดาวเทียมจับได้สงเอ๊ะนี่มันเรือญี่ปุ่นสงสัยส่งอาหารคงจะเป็นปลาดิบปลาซูชิปลาไทยปลาโอ นะปลาวากาเบะเหี้ยอะไรพวกเนี้ยขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะครับขอบคุณนะฮะ ส่งอาวุธให้ยูเครนไปรบกับรัสเซีย นี่คืออเมริกาแล้ววันนี้มึงบอกว่ามึงเป็นตำรวจโลก <laughs> ประเทศมึงยังปล้นอินเดียแดงมาเลย อังกฤษก็เป็นเพียงแต่เกาะเล็กๆ นะครับเป็นเทวชาติที่เจริญแล้วเจริญก่อนเราเท่านั้นเอง จริงไหมครับ อิสราเอลก็เป็นพื้นที่ที่อิสราเอลอยู่จริงๆพื้นที่ตรงนั้นไม่ใช่ประเทศอิสราเอลเสียด้วยซ้ำอเมริกาต้องการกดดันนะกดดันตะวันออกกลางก็เลยไปรับรองให้อิสราเอลเป็นประเทศโดยอาศัยนาโต้ไปช่วยยกมือให้จนกลายเป็นประเทศ อเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสไอ้พวกนี้แหละตัวดีทั้งนั้น แล้ววันนี้เป็นไงครับยูเนสโกก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยมึงจะยิงเขาพระวิหารจริงๆนี่ปรากฏว่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวหลังยี่สิบเจ็ดนี่คุณดูปราสาทพระวิหารนะ จับตาดูเลยนะหลังยี่สิบเจ็ดเนี่ยเดี๋ยวคุณดู คุณคอยดูได้เลยมึงอยากได้ชะง่อนนี้ใช่ไหมเดี๋ยวกูตัดส่วนนี้ไปให้มึงข้างล่าง <laughs> นะครับ พี่กวางซ่านะครับพี่ป๊อปโฟนนะครับเอ่ออังกฤษแม่งก็ปล้นทุกประเทศแม่งปล้นหมดอาร์เจนตินาเนี่ยคุณไปดูดิ อังกฤษห่าง ห่างจากอาร์เจนตินาเนี่ย หมื่นกว่าโลนะ หมื่นกว่ากิโล แต่แม่งไปยึดเกาะฟอกแลนด์เขาไว้อะไอ้เหี้ย ทุกวันนี้แม่งก็ยังไม่คืนเกาะฟอกแลนด์ นะครับ เอ่อถ้ามหาเอ่อถ้ามหาภาคใช่ครับเพราะต้องการคานอำนาจจึงอะไรเป็นสงคราม ตัวแทนเพราะฉะนั้นต้องรีบรบจบ ตอนนี้มันจะกลายเป็นสงครามตัวแทนแต่ แต่จีนเนี่ยเขาต้องสั่งให้จบเร็ว เขาเลยไฟเขียวไงพอหลังจากไฟเขียวเสร็จกองทัพอากาศพูดเลยชัดเจนครับผู้บัญชาการทหารอากาศ ปาลบเลยบอกว่า ถ้าเกิดตรวจสอบไปว่าคาสิโนไหน เป็นที่ซ่อนอาวุธซ่อนโดรนสะสมกำลังพลหรืออาวุธต่างๆต่อให้อยู่ที่พนมเปญเราจำเป็นต้องไปถล่ม ไอ้ไอ้กาไอ้นากาเวิลด์อะของไอ้ ไอ้แขกไอ้เนี่ยมาเลอะ ไอ้สัตว์ควยตั้งเลยทีนี้ ไอ้อันวาอิบราฮิมแม่งกลายเป็นบุคคลสาบสูญเลย ทุกวันนี้อันวาบอกหืม ผมไม่ได้พูดเลยผมไม่เกี่ยว พี่จะทำอะไรพี่ก็ทำ พี่อยากจะยิงพี่ก็ยิงสิ อย่าทำลายบ่อนผมเท่านั้นเองถือว่าใช้ได้ ตอนนี้อันวาเป็นคนใบ้ไปแล้วแล้วดอกแรกจากเป็นคนใบ้ยังหาตัวไม่เจออีก จริงไหมครับเออ ใช่ไหม แล้วยิ่งถ้าเรามาพูดด้วยนะบอกว่าเราจะต้องปิดพรมแดนอย่างถาวรโอ้โหคุณคิดดูเนี่ยพวกขายชาติแม่งชักดิ้นชักงอเลยตอนนี้เอาคุณเชื่อผมไหม หลังจากยี่สิบเจ็ดจะถล่มไปอีกกี่วันไม่รู้แต่กำแพงต้องมาหลังจากจบกำแพงต้องมา คุณจำเอาไว้พวกเราจำเอาไว้อย่างหนึ่งนะฟังคำพูดผมให้ดีนะ ถ้าวันนี้เราไม่ฆ่ามันนะ วันหน้ามันก็กลับมาฆ่าเราอีกไอ้เขมรเป็นอย่างนี้ในอดีตก็มี เราไปช่วยมันทวงประเทศคืนจากเวียดนาม มันสองปีเท่านั้นเองมันกลับมาฆ่าคนไทยเด็กมันก็ฆ่า ผู้หญิงท้องก็ฆ่าข่มขืนคนผู้หญิงบ้านเราอีก ข่มขืนฆ่าฆ่าเด็กไม่ว่าแม่งเผาบ้านเผาเมืองเราอีก นะครับพี่ศิวนนท์ขอบคุณนะครับสำหรับของขวัญนะครับนะ ฉะนั้นจำคำพูดผมไว้ดีถ้าวันนี้เราไม่ฆ่ามันวันหน้ามันก็กลับมาฆ่าเรา นะครับ เออนะงานนี้เนี่ยการเมืองเนี่ยถ้าเกิดสนับสนุนกองทัพมันก็ดี แต่ถ้าเกิดว่าการเมืองแม่งเสือกเข้าไปแทรกแซงแล้วก็สั่งนู่นสั่งนี่เหมือนกับในอดีตจำเอาไว้เลยนะครับ ไอ้คนพวกนี้แหละคือคนขายชาติ จำเอาไว้ให้ดีคนพวกนี้คือคนขายชาติ